เป็นตำรวจก็ต้องรับให้ได้เขาย้ายไปอยู่ที่ไหนเป็นอำนาจผู้บังคับบัญชา ผมโดนย้ายเลวร้ายกว่าพวกท่านอีกโดนย้ายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแถมห้ามเข้าเขตจังหวัดด้วยโดนย้ายจากชัยบาดาลลพบุรี มาจังหวัดกาญจนบุรีภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงวงเล็บท้ายคำสั่งห้ามเข้าเขตพื้นที่จังหวัดสระบุรีและจังหวัดลพบุรี เพราะเป็นเขตใบคานเขามีอิทธิพลอยู่ก็ไอเลยวัดไปให้ไกลๆส้นตีนเลยมาเนี่ย แต่ผมก็ถือว่าดีทั้งนั้นถ้าผมไม่โดนย้ายมาการบุรีผมจะไปทำไร่ทำกงมีพรรคมีพวกไปตั้งรกรากใช้ชีวิตที่นี่อย่างไงเพราะฉะนั้นท่านอย่าไปท้อใจ ยามเรารุ่งเรืองก็อย่าไปเหลิงยามเราร่วงโรยก็อย่าไปท้อ อะไรก็คิดบวกทั้งนั้นถือว่าดีทั้งนั้นจะย้ายไปไหนก็ดีได้เจอพี่เพื่อนน้อง ที่ใหม่ นะคนเราถ้าไม่ประสงค์เงินซะไม่หวังรายได้ซะอยู่ที่ไหนก็สุขใจยิ่งย้ายไปพื้นที่เล็กๆผมเป็นสารวัตรอำเภอกิ่งอำเภอด่านมะขามเตี้ยคุมทั้งอำเภอ ผมถูกย้ายไปเหลือสองตำบลผมก็ดีภาระรับผิดชอบผมก็เล็กลง นะครับไปอยู่สามกระทายรับผิดชอบ สองตำบลสามตำบล ยิ่งเล็กยิ่งดียิ่งไปอยู่โรงพักโน่นเลยเสาหิน หรือว่าด่านแม่สลับ จังหวัดกาญจนบุรีก็ดีทั้งปีไม่มีคดีอะไรเลย นะครับเข้าร้อยเวรก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดธันวาคมคือปีหนึ่งเข้าร้อยเวรคนเดียวเลยมันไม่มีคดีอะไรยิ่งดีนะครับถ้าไม่สนใจเรื่องเงินทองเนี่ยอยู่ที่ไหนก็สุขใจเพราะเงินเดือนได้เท่าเดิมเปล่าเท่าเดิม นะเท่าเดิมนะครับไอ้นี่มันสนใจว่า จะรายได้ลดลงรายได้เพิ่มขึ้นไอ้นั่นน่ะ มันเป็นความทุกข์ท่านไปอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้รายได้เพิ่มขึ้นน่ะอาจจะทำให้ท่านติดคุกติดตารางก็ได้